ครับพี่ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ครับ ตัวนี้ก็คือข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนะครับพ่อพันธุ์ควายเผือกแคระครับ
ครับผม
ปีนี้อายุแปดปีครับแปดปีเต็มแล้วนะครับสรีระร่างกายสมบูรณ์นะครับ แข้งขาตรงดีนะครับ กล้ามเนื้อสวยงาม
ครับผม
เหนียว
เจ้าข้าวเหนียวพ่อพันธุ์หลักของเรานะพี่เนาะ
เดี๋ยวข้าวเปลือกสวัสดีครับเร็วเร็วสวัสดีครับสวยๆเอาใหม่พร้อมๆกันดีๆเร็วๆสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับดีๆทำได้สวยเร็ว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 สวัสดีครับ
ดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวยมากพี่สวยมาก
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับผมครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับผม สราวุธเศรษฐกิจนะครับ
ครับผม
เจ้าของ SKฟาร์มครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือว่าที่รู้จักกันก็คืออันนี้ครับร้านกาแฟบ้านควายแคระ
ครับผม
นะครับ ที่ฟาร์มของเราก็หลักๆเลยนะครับ เราก็เลี้ยงควายครับ เลี้ยงควาย แล้วก็ผลิตควายแคระนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยชุดพวกนี้ครับก็เป็นชุดลูกๆนะครับเป็นวัยรุ่น
ครับ วัยรุ่นนะพี่เนาะ
ที่เราเก็บไว้ที่ร้านกาแฟครับ
ครับผม
นะครับผม
ก็เป็นฟาร์มระดับประเทศเนาะพี่เนาะควายแคะเนาะ
<laughs> ครับตัวนี้ข้าวเปลือกครับ
ครับผมน้องครับครับเปลือก
สีดำ ตัวนี้ข้าวปุ้นครับ
ครับ
สีขาว
ครับผม
เนี่ยครับคู่นี้ก็อีกเป็นอีกคู่หนึ่งที่เราเก็บไว้นะครับ
ครับน่ารักมากเลยนะพี่
เป็นตัวผู้ทั้งคู่ ครับผม
ครับผม
อายุก็ตัวนี้ยี่สิบเดือน
ครับ
ข้าวปุ้นนี้เข้าสองปีครับตัวนี้ก็คือนาตาลี
ครับผม
นะครับ นาตาลีนี้ก็คือเป็นแม่ของข้าวเหนียวครับ
อ๋อเป็นแม่ของเจ้าข้าวเหนียวนะครับนาตาลีนะครับ
อ่าใช่ครับตัวนี้ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นต้นกำเนิดควายแคระเผือกของเรา
อ๋อครับผม
นะครับ กว่า
กี่ปีแล้วครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้อายุสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปีนะครับพี่น้องนะครับผม
ใช่ครับ ตอนนั้นที่เราทำมาเนี่ยกว่าเราจะได้ตัวนี้มาเนี่ยใช้เวลาถึงเก้าปี
ครับ
นะครับได้ตัวนี้
พี่พี่ได้มาจากไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ผสมมาเหมือนกันครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับผม
ครับหลังจากที่เราได้ตัวนี้แล้วเราผสมออกมานะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะเป็นตัวที่สอง
ครับ ครับผม ครับ
อ่าตัวแรกจะเป็นเผือกตัวเมียแคระ
อ๋อตัวเมียแคระนะครับเป็นเผือกเหมือนกัน
ใช่ครับข้าวเหนียวจะเป็นตัวที่สองที่เกิดกับแม่นี้
ครับผม
นะครับ
สวยมากนะครับผมขอถ่ายใกล้นะพี่เนาะ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> นะครับผม
ถือว่า จากนะครับก็เป็นควายที่มี รูปร่างลักษณะ สมบูรณ์สวยงามตัวหนึ่งครับก็คือ
ครับ
แข้งขาเนื้อตัว ข้าวเหนียว ได้แม่
ได้ได้แม่มากๆเลยนะพี่นะ
ใช่ครับใช่
โครงสร้างนะครับผมสวยมากนะครับตัวนี้
ใช่ครับ แต่ว่ากล้ามเนื้อของข้าวเหนียวนี่จะได้จากพ่อ
ครับ
พ่อเขาพลาดอนนี่จะเป็นควายที่มีกล้ามเนื้อสวยมาก
ครับผม ตัวนี้
เนี่ยครับ ถามว่าควายแคระมันคืออะไรเราเราดูยังไง
ครับ
เนี่ยครับ
ครับ
จากพื้นนะครับมาถึงหัว
ครับ
สั้นมาก
สั้นนะพี่นะครับผม
ก็คือถ้าเราไปเห็นคนแคระนะครับ
ครับ
ตั้งแต่สะดือมาถึงศีรษะเราเนี่ยเขาก็เป็นคนปกติแต่เขาขาสั้น
ครับผมแต่เขาขาสั้นใช่ไหมพี่
อ่าใช่แล้วก็ขาอาจจะโก่งนิดๆนะครับสำหรับคนแคระควายแคระก็เหมือนกันนะครับบางตัวก็จะมีขาโก่งบ้าง
ครับผม
ครับ ผมว่าบางตัวที่มีขาโก่งนิดหน่อยมันก็ ควายแคระมันก็ดูสวยงาม
ก็ก็ดูมันก็ดูสวยอีกแบบนะพี่เนาะ
ใช่ครับดูสวยงามใช่ครับใช่ครับ
ครับผม สวยมากครับสวยมากนะครับแม่นาตาลีนะครับพี่น้อง
ครับนี่ก็คือนาที พอดีพาราดอนพาราดอนที่เป็นคู่กันเนี่ยตัวนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อครับผม
ตอนนี้เสียชีวิตไปได้ประมาณสองสามปี
ตัวนี้ตอนนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับพี่
สิบสองครับ
แม่ แม่นาตาลี
สิบสองตัวครับ
ครับจ่ายลูกผลการจ่ายลูกเป็นไงบ้างครับ
เป็นเผือกทั้งหมด
เผือกทั้งหมดเลย
แล้วก็เป็นแคระทั้งหมด
โอ้แคะด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าเลือดค่อนข้างจะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
คือตอนนี้เราตอนนี้เราไม่ได้ให้ท้องแล้วตอนนี้เรากำลังเก็บตัว
ครับ
เออเราจะทำเป็นเอาไข่มาฝากตัวอ่อน
อ๋อไม่ไม่ให้อุ้มท้องเองนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าเขาอายุมากแล้ว
ครับผม
แล้วก็ระยะหลังมาที่เราผสมไปเนี่ย พอได้ประมาณสักสามสี่เดือนเนี่ย
ครับ
มักจะหลุด นะครับแต่ว่าเราตรวจเลือดตรวจอะไรแล้วปรากฏว่าเขาก็ปกติก็ไม่มีเลือดแท้งไม่มีอะไรแต่เนื่องจากว่าเขาอายุมาก
ครับ อายุมากแล้วนะครับพี่
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็เป็นสัตว์ปกติตามรอบ
ครับ ตามรอบปกติเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ก็แสดงว่าไข่อะไรเขาก็ปกติ
ครับแต่
เราก็เลยตอนนี้เราก็เลยเก็บเขาไว้
ครับ
เพื่อที่จะเอาไข่
ครับ
แล้วก็มาผสมกับน้ำเชื้อและเพื่อที่จะให้เขา ได้ลูกออกมาเยอะๆครับ
อันนี้คือ
ตัวนี้ก็เป็นแม่แคระดำครับ
แค่ดำครับผม
เป็นแม่แคระดำ
ครับ
แต่ว่าลูกออกมาเป็นตัวผู้เผือก ซึ่งใช่ซึ่งนานๆเราก็จะได้กว่าจะได้ครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ผู้เผือก ครับผม
นะครับ
สวยด้วยนะพี่นะ
ตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยครับรูปร่างดีครับ
สวยมากเลยนะครับ ครับผมพี่น้องเบิ้งนะครับโอ้ยงามครับพี่น้อง
ตอนนี้เราได้ ครับ ตอนนี้ก็อายุได้สามอาทิตย์พอดีครับ
สามอาทิตย์พอดีโอ้สมบูรณ์มากเลยพี่เนาะ
สามอาทิตย์พอดีครับ อ่าครับสมบูรณ์
ผมว่าสวยคงสวยนะ
ครับ
ดูจากโครงสร้างนะครับ
ใช่ครับ
ขาแข้งขาปกติแต่ว่า
ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวที่ห้าที่เราได้
ของแม่
อ่าอ่าไม่ครับหมายถึงในฟาร์มเรา
อ๋อ
ได้สอง
ครับ
แล้วก็หนองบัวลำพูหนึ่ง
เอาครับ
หนึ่ง
อ๋อ ก็คือรวมๆผลงานตอนนี้
อยู่นี่เป็นสามทั้งหมดมีหกตัวที่เป็นตัวผู้ทั่วประเทศ
ครับ ทั่วประเทศ
ครับทั่วประเทศมีแค่หก
หกตัวนะครับ
ลูกตัวผู้ที่เป็นเผือกของข้าวเหนียว จะมีอยู่แค่นี้ใช่ครับ
อ๋อของข้าวเหนียวนะครับ ไอ้ส่วนส่วนที่อยู่
เพราะฉะนั้นตัวผู้จะแพง
แพงราคาต่างกันมากไหมพี่
ตัวผู้แพงกว่าใช่ครับตัวผู้ตอนนี้ราคาอยู่ที่สามแสนห้า
สามแสนห้าต่อตัว
ใช่ต่อตัว
ตัวเมียครับ
ตัวเมียสองแสนห้าครับ
อ๋อ ก็ต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งแสนบาท
ตัวเมียเป็นเผือก ใช่ครับ
ครับผม แต่ถ้าเป็นตัว
คือราคานี้ก็คือต้องสวย
ครับ
แล้วก็เอาไปฝึก
ครับ
เอาไปฝึกเข้าโรงเรียนเรียบร้อย
ครับผม
มาก็เรียบร้อยถึงจะนั้นได้
ก็คือเราก่อนเราจะเราเราส่งลูกค้ากี่ปีครับพี่ถ้าจอง
อ่า
สิบเดือนถึงมือลูกค้ามีการมัดจำยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วแต่จะคุยกันครับแล้วแต่จะคุยกัน
อ๋อใช่ไหมครับ แล้วแต่จะคุยกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ผลงานของของอ่าลูกเจ้าข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
เป็นแม่ดำนะครับ แม่แคะดำนะครับ
เป็นแม่ดำ
แต่ลูกออกมานะครับ
ใช่ครับ
นะครับพี่น้องนะครับ สวยงามนะครับ พี่น้องการใจลูกนะครับ
ครับ
สามสิบเจ็ดตัว
สามสิบเจ็ดครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผม นะครับพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตอน
อันนี้อันนี้ขึ้นจากสามมาส่วนหนึ่งนะครับขึ้นมาส่วนหนึ่ง
ขึ้นจาก ครับผม
เนี่ยครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดแคระทั้งหมดนะครับ
ครับชุดแคระทั้งหมดนะครับ ที่พี่หมอเพิ่นเตรียมไว้นะครับพี่น้องนะครับ
ใช่ครับที่เราเห็นนี่จะเป็นเตี้ยๆทั้งหมดเลย ใช่ครับ
ที่เตรียมไว้ตัวนี้เราก็ใส่พ่อ
ข้าวเหนียวหมดเลยครับ ข้าวเหนียว
<laughs> พ่อข้าวเหนียวหมดเลยนะครับพี่น้อง
ใช่ในนี้ท้องข้าวเหนียวหมดทุกตัวเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้จะมีนาตาลีตัวเดียวที่เราไม่ได้ผสมข้าวเหนียว
อ๋อ ก็คือเป็นนานาตาลีก็ก็ข้าวเหนียวก็เป็นลูกของเขาใช่ไหม <laughs> ใช้ตัวอื่นนะครับ
เราเตรียมเอาไว้เพราะนั้น เป็นแม่ อ่าใช่ครับใช่เราก็จะใช้ตัวอื่น ก็จะมีพ่อพันธุ์แลมโบ้กับข้าวก่ำ
อ๋อ อ๋อ ใส่ข้าวก่ำด้วยนะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ครับผม
ข้าวก่ำคือตัวที่อยู่ข้างหน้า
ครับ พื้นที่เหมาะมากเลยนะครับ
ครับเสร็จแล้วเขามากินแค่นี้ครับเขาก็จะอ้วนแล้วนะ
เหมาะ ใช่ครับพี่หมอผมสังเกตดูทุกทุกตัวนะอ้วนดีนะพี่นะ
ตอนเมื่อกี้เราอยู่ในคอกเราก็ดูเหมือนยังผอมๆจอยๆอยู่
เออใช่ใช่ครับ พอปล่อยออกมาขึ้นจากน้ำเนี่ยผมว่าอ้วนจัง
ใช่เขาคือเขากินหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราจะปล่อยกินน้ำเช้าเย็นก็คือตอนนี้พอเขาไปกินน้ำเสร็จนอนน้ำเรียบร้อยขึ้นมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลย
ครับ ครับ วิ- วิธีการดูแลวันวันหนึ่งเนี่ย ขั้นตอน
ก็ลงน้ำเช้าเย็นครับ
เช้าเย็นนะพี่นะก็กินหญ้าช่วงไหนครับ
ใช่ครับ กินหญ้ากินฟางเอ่อกินตอนช่วงเช้ากินฝุ่นข้าวโพด
อ๋อมี
แล้วก็ฟาง
ครับ
ช่วงเย็นก็มีหญ้าสด
ครับ เป็นช่วง
แล้วก็ลงน้ำแล้วก็นอนแล้วก็มาเดินเล่นแบบนี้ครับ
ช่วงตอนกลางวันก็นอน
นอนครับ
อ้วนดีจัง <laughs> เลี้ยงง่ายๆนะพี่นะ
คือควาย ควายถ้ากลางวันไม่นอน
ครับ
เอ่อมันจะไม่อ้วน
ใช่ไหม ถ้าถ้าปล่อยเดินอ่า
ใช่ครับถ้าเราปล่อยทั้งวันเลยควายไม่อ้วนครับ
ใช่ไหมครับผม
ควายถ้าจะอ้วนคือปล่อยตอนตอนเช้านะครับ
ครับ
สี่โมงเช้ากลับคอกลงน้ำแล้วก็นอนพัก
ครับ
บ่ายสามโมงปล่อยไปลงน้ำแล้วก็เดินแทะเล็มหญ้าเข้าคอกนี่คืออ้วนเลย
ครับผม ก็คือให้
ใช่ครับ
แต่ก็อ้วนดีเนาะ สุดยอดเลยนะครับ
อ้วนครับก็สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์แทบทุกตัวผมดูไหม
แล้วเราก็ไม่ได้เน้นเราไม่ได้เน้นว่าจะให้เขาอ้วนมากมายนะ
ครับ
ก็คือให้เขาพอดีพอดีก็คือ
พอดี กึ่งธรรมชาติก็ยังเลี้ยงธรรมชาติอยู่
ใช่ครับ ผสมติดง่ายคลอดง่าย
ครับ อ๋อครับผม
แล้วหลังจากคลอดแล้วก็เป็นสัตว์วัยเท่านั้นเอง
ครับ ครับผม เรามีขีด
แต่แต่บางคนเนี่ย อาหารข้นมากเกินไปอาหารเม็ดต่างๆคือพออ้วนมากแล้วเนี่ย
ครับครับ
การคลอดก็ลำบาก
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งพอเป็นสัตว์ครั้งต่อไปนะครับ
ครับ
ก็ผสมติดยาก
อ๋อนี่ก็คือสาเหตุใช่ไหมครับพี่
ใช่เพราะว่าบางทีไขมันต่างๆที่มันด้วยด้วยว่าเขาอ้วนนะครับไขมันก็ไปอุดตามท่อนำไข่
ครับ
ทำให้ไข่ตกลงมากับน้ำเชื้อก็ไม่เจอกัน
อ๋อ
มันก็จะทำให้การผสมนี่ ไม่บรรลุเป้าหมายตัวเมียเผือก
เผือกใช่ไหมครับตัวเมีย
ใช่ครับ
ลุ้นๆเป็นตัวผู้นะพี่นะ
ได้ตัวเมียก็ได้ขอเป็นเผือกแล้วกัน
<laughs> ใช่ไหม ก็ขอให้เป็นเผือกใช่ไหมครับ ส่วนมากถ้าใส่ตัวแม่แม่แคระดำเนี่ยเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นเผือกเยอะไหมครับ
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วถ้าเป็นตัวเมียก็มีโอกาสเผือกสูงแต่ถ้าเป็นตัวผู้มีโอกาสได้สีดำ
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นตัวเป็นถ้าเป็นตัวผู้นี่เผือกค่อนข้างจะน้อยอยู่
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเมียนี่
เนี่ยถ้าเราวัดความสูงนะครับเราวัดความสูงเนี่ยช่วงขาหน้าหัวไหล่เนี่ยครับ
ครับ ครับ
ถ้าวัดมาถึงเนี่ยครับตัวนี้ก็ประมาณเมตรเมตรแปดเซนเมตรสิบเซน
<laughs> โอ้
อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ใช่
ประมาณนี้ อ๋อครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความสูงไม่ได้เน้นอะไรมากมายเพราะว่าขอให้ขาสั้น
ครับ
ก็โอเคละ
ก็ดูว่าเป็นแคระแล้วนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ
ครับผม
เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เผือกที่เราเก็บไว้ตัวหนึ่ง เนี่ยลูกข้าวเหนียว
อ๋อ ลูกข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับ
อ่าใช่ครับ ตัวนี้เก็บตัวเก็บไว้ตัวหนึ่งตัวนี้เราเรายังไม่ได้ให้ใครตัวนี้ชื่อว่าทองคำขาว
ครับ
เพราะว่า
เก็บเก็บเก็บไว้ใช่ไหมพี่ตั้งใจเก็บ
อ่าได้ตัวผู้หลายตัวก็เราก็จะแบ่ง
ครับพี่เนาะโครงสร้าง
ทองคำขาวมา มา แต่ก็สวยนะครับ
ครับ ขาโก่งนะพี่เนาะ
ถึงขาจะโกงนิดนึงครับแต่ว่าก็คือลักษณะเขาก็เป็นลักษณะดีครับ
อ๋อแต่ลักษณะก็สวยดี ครับครับครับ
อันนี้เป็นควายสาวตั้งท้อง
อ๋อเพิ่งตั้งท้องเหรอพี่
ตั้งท้องหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ได้ได้มาจากไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ได้มาจากจังหวัด
อ๋อ
ได้มาจากจังหวัดแพร่
ก็คือมีนำเข้ามาอยู่หลายๆแม่อยู่ใช่ไหมครับที่เป็นควายแคะเนาะ นะครับผม สามแม่เนาะ
ใช่
ถ้าเป็นแม่สาวเรานำเข้ามาราคาสูงไหมครับพี่
ตอนนั้นผมซื้อเฉลี่ยตัวหนึ่งห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าใช่ไหมครับเป็นแม่สาวเนาะ
สาวทั้งหมด
อ๋อครับ
นี่ครับทองคำขาว
ทองคำขาวนะครับเป็นลูกเจ้าข้าวเหนียวเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ได้แล้วครับเนี่ย
แปดเดือนแล้วนะครับ
ก็ตอนนี้เขาแม่เริ่มจะไม่ให้กินนมแล้วล่ะเขาก็จะซุบๆลงไปนิดนึง
<laughs> ครับผม
นะครับ
สวยมากนะครับสวยมาก
ก็เดี๋ยวพอ อีกสักระยะหนึ่งประมาณเดือนหน้าเราจะแยกนมแล้วก็ไปเข้าโรงเรียน
อ่าฝึกแล้ว
ช่วงนั้นช่วงนั้นเดี๋ยวพอกลับมาเนี่ย
ครับ
เราก็จะเลี้ยงดูให้เขาเป็นพิเศษนิดพอเขาอ้วนมาเขาจะสวยเลย
ใช่ไหมครับพี่เล็กๆก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมพ่อเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ๋อสวยครับ
เนี่ยครับก็ดูขาสั้นๆครับ
ครับ
เนี่ยครับ ตัวนี้ไว้ชื่อทองคำขาว
ทองคำขาวนะครับ
ครับ
สวยนะพี่เนาะพ่อเขาเล็กๆก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ต้องมาเลี้ยงดูถ้าไป
อันนี้อันนี้แปดเดือนแล้วนะครับ
เอาไปเข้าโรงเรียนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เข้าโรงเรียนกลับมาก่อนอ๋อค่อยมา อ่าเราก็จะได้เลี้ยงอาอาหารพวกอาหารไม่อ๋อปกติ
ไม่ครับ อันนี้ก็คือกินฝุ่นข้าวโพดธรรมดากินหญ้า
ปกติเนาะแต่
นะตอนนี้ตอนนี้เราสังเกตครับว่าตัวเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
ก็คือเราก็ปล่อยเขาโดยธรรมชาติไปก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราหย่านมแล้ว
เขาเขาหย่านมกี่เดือนครับพี่
แปดเดือนครับ
แปดเดือนใช่ไหม
เนี่ยตอนนี้ได้แล้วแปดเดือนเนี่ยแยกได้แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกแม่จะไม่ให้กินแล้วเนี่ย
อ๋อแยก ครับ อ๋อก็คือเป็นธรรมชาติของเขาเองแม่เขาตั้งท้องก็คือไม่
ใช่ แม่อ่าใช่แม่ตั้งท้องแล้วครับ
อ๋อครับผมแม่ตั้งท้องเขา
เนี่ยตอนนี้ก็ดูซุบๆลงไปนิดนึง
ครับระระยะเวลาตอนที่เขาคลอดเนี่ยเขากลับสัตว์กี่เดือนครับพี่ควายเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่จะประมาณสามเดือนนะ
สามเดือน
ใช่ครับ
เป็นเป็นอย่างต่ำไหมครับหรืออ๋อประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
สามเดือนประมาณบางตัวก็สองเดือนสองเดือนสามเดือนแต่บางตัวก็อาจจะถึงหกเดือนแล้วแต่แล้วแต่ความสมบูรณ์ใช่ครับ
ครับ อ๋อก็แล้วแต่ตัวเหมือนกัน อยู่ที่กรรมพันธุ์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่ใช่ไหม
เออจริงๆผมว่าอยู่ที่ความสมบูรณ์ความพร้อมของเขาเองนั่นแหละครับโดยธรรมชาติ
ความสมบูรณ์ อ๋อ
เราก็จะไม่ไปเร่งเขานะ
ครับผม ครับครับไม่ต้อง
บางตัวสองเดือนก็เป็นสัตว์ก็มี
ครับ
เอาผสมแล้วก็ท้องเลย
ลูกเล็กๆก็
แต่บางแต่บางตัวนี่ไปจนถึงหกเดือนก็มี
ลูกจนโต
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เป็นบางตัวนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นะครับผม
แล้วก็บางตัวเนี่ย ในขณะที่ลูกกินนมอยู่เนี่ยเขาจะไม่เป็นสัตว์
ครับ ครับผม
เราก็จะยังไม่ได้ผสมพอหย่านมไปแล้วถึงได้ผสม
ก็คือแปดเดือนก็มี
ก็มี ใช่
แล้วแต่ตัวเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วแต่ตัวเราก็ตามใจเขานะครับเราก็ไม่ไปเร่งอะไรเขาหรอกเขาปล่อย
ครับผม
นะครับตัวที่เดินมานี่ตัวนั้นตัวนั้นก็ใกล้คลอดนะครับนะ
อ๋อครับ
กำหนดคลอดเดือนนี้เหมือนกัน
อ๋อตัวที่เดินมานะพี่
อ่าใช่ครับ ลูกปีที่แล้วได้ลูกตัวผู้เผือก
ผู้เผือกไปไหนแล้วครับลูก
ยังอยู่ครับอยู่ข้างหน้าเราเก็บไว้
อ๋อ <laughs> ผมนึกว่าแบ่งไปแล้วส่วนมากพี่ก็เจ็บตัวผู้
อ่าเขาปุ้นนะครับลูกเขา ใช่ ตัวผู้ตัวนี้เก็บไว้จริงๆจะมีแค่สองตัว
ใช่ไหม
อ่านอกจากนั้นเราก็ให้ลูกค้า
ครับก็แบ่งลูกค้าไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ แต่จริงๆก็คงจะเก็บไว้ตัวเดียวล่ะก็เดี๋ยวลูกค้าที่จองไว้นะครับตัวไหนที่ที่นั่นๆเราก็ค่อยแบ่งลูกค้าไป
ครับ ครับผม
ก็จะเก็บเอาไว้คู่กันกับพ่อตัวนึงครับตัวนี้ได้มาจากเชียงราย
อ๋อ ครับ
ก็รูปร่างดีครับสีแม่ดำตัวที่แล้วออกมาแคะ
ครับสวยนะพี่นะ ครับ
ตัวผู้ครับ
ครับผม
แคะเผือก
แกะเผือกด้วยเนาะได้ตัวผู้นะครับอันนี้ใกล้ใกล้คลอดหรือยังใกล้แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใกล้แล้วครับตัวนี้ก็ลุ้นให้ออกมาเป็นตัวเมียเผือก
รอลุ้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็รอลุ้นนะครับโอ้นะครับผมหมองปล่อยหมอง
ใช่ครับ สองสาวนี้ก็เป็นสาวมาจากจังหวัดแพร่เหมือนกันครับ
ครับผม มา มาด้วยกันไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ ตัวนี้มาจากจังหวัดตากครับ
อ๋อครับผม
ครับถุงเงิน
นะครับ ถุงเงินนะครับ
ชุดนี้เจนนุ่นโบครับสามตัวนะครับมาจากแพร่ครับ
เจนนุ่นโบ <laughs> อ่าเนี่ยครับ
เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นชุดแคระที่มาจาก
เอา อ๋อก็คือยัง
ครับนั่นตัวหนึ่ง นะครับ เจนนุ่นโบ
<laughs> สามสาว
ครับไปลูกไป ไป
นี่ก็จะ
สมบูรณ์นะ
อ่าสมบูรณ์ครับพี่สมบูรณ์มากเลยนะครับ
เขาก็สมบูรณ์เขาก็อ้วนสมบูรณ์ดีครับ อ้วนสมบูรณ์
สม ผมว่าสมบูรณ์ดีกว่าเลี้ยงแบบไปปล่อยเลี้ยงธรรมชาติตาม
ใช่ครับ
<laughs> เออสมบูรณ์ดี
แต่พอเขาได้กินน้ำลงน้ำมาแทะเลียมแล้วก็ปกติแล้วครับ
ครับ
ภาพก็ปกติ
พอขึ้นจากน้ำแล้วผมว่ามีแต่มีมีแต่ตัวอ้วนๆสมบูรณ์ดีนะ
อ่าครับก็คือเขาไปล้าง
อ่าล้างครับผม
เอา ใช่ครับ
การเลี้ยงดูนะครับ ตอนพี่พี่เริ่มเริ่มเลี้ยงเลี้ยงควายจริงๆเนี่ยเปลี่ยนจากวัวมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับที่ทำมาตอนนี้
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมอ๋อที่ที่เปลี่ยนจากวัวมานะพี่เนาะ
สิบเจ็ดปีครับ ครับเริ่มตั้งแต่ปีสี่เก้าครับ
อ๋อตั้งแต่ปีสี่เก้านะพี่เนาะ
สี่แปดสี่เก้าเราเริ่มเริ่มตอนนั้นจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ครับผม ครับ
คิดว่าเออเราเราเห็นว่ามันน่ารักดีเราก็เลยเอาควายแคระมาเลี้ยงแล้วมาผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ ครับผม
เพื่อที่ว่าเออบางคนก็อยากได้
ครับ
เราก็เลยค่อยๆทำไปทำไปทำไปโดยที่แรกเราก็ไม่ได้คิดคาดหมายว่า
ครับ
เราจะได้ราคาสูงโน่นนี่อะไรเรา
อ่าจะมีคนสนใจขนาดนี้
อ่าใช่เราก็ทำไปเพราะว่า
ครับผม
คือการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็เพลิดเพลินเนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วอะไรที่มันดูน่ารักเราดูตัวเล็กจิ๋วๆคือบางทีมันคลอดมาเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็ตามเรา
ครับ
ผมเดินเข้าไปในครัวก็ยังตามผมไปในครัวเราเออเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราผูกพันกันกับมัน
อ่าแล้วครับพี่ ครับ
เออเราก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยเราก็ อยากเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงแล้วก็น่ารักพอคนอื่นมาเห็นกับเราเออเฮ้ยทำไมมันตัวเล็กมันน่ารักดีคนก็ขอซื้อ
อ่า
จนราคามาจนถึงทุกวันนี้ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็เริ่มมีมูลค่าขึ้นมา ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรากำหนดราคาได้นะพี่นะใช่ไหม
ผมว่ามันมามันเป็นสัตว์ที่เรากำหนดราคาเอง
ใช่ครับใช่
คนที่อยากได้ก็คือเขาถามเราว่า จะขายเท่าไหร่
ครับ
เขาไม่ได้กำหนดราคาเหมือนกับเราไปปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อย
อ่า ใช่ครับเขาไม่ได้เกณฑ์ราคาไว้ว่าต้อง
เราเอาไปขายนี่เราต้องถามเขาว่าวันนี้ซื้อเท่าไหร่
ครับ
แต่เนี่ยครับสินค้าเกษตรก็จะมีนะครับมีวัวมีควาย
ครับ
มีไก่ชน
ครับ
สามอย่าง
ที่กำหนดราคาเองได้
ที่เราเป็นคนกำหนดราคา
ครับผม
ครับเนี่ยก็คือ
อยู่ที่ว่าความชอบของคนที่จะมาซื้อด้วยตกลงกันได้เท่าไหร่ความพึงพอใจยังไงเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ใช่ครับอันนี้คือคือเรื่องจริงๆเลยผมว่ามันก็มีข้อดี
ครับ
สำหรับเกษตรกรที่ทำนะครับ
ครับ
เราไม่ได้ไปเสียเปรียบพ่อค้าคนกลาง
เราสามารถ
คือคือเราขายตรงเลย
ครับ
อ่าใครอยากได้ก็มาซื้อกับเราโดยตรง
ครับผมพัฒนาด้วยใจนะพี่เนาะทำด้วยใจใช้เวลาด้วยนะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้เวลา
เนี่ยครับชุดพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยบางทีอาจจะขาโก่งนิดนึงนะครับ
ครับ
แต่พวกนี้ให้ลูกแคระแน่นอน
แพะแน่นอน ครับพวกที่ขาโก่งเนี่ยนะพี่นะ
ที่ผสมข้าวเหนียวใช่ครับ ก็ไม่มากนิดนึง
ครับผม ครับ
อ่าพอเราได้รู้ว่าเขาเป็นควายแคระเท่านั้นเอง
ครับ
เนี่ยครับก็เป็นเอกลักษณ์
แต่ให้ลูกมาไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหโลมาไม่ไม่ไม่ขาโก่งครับลูกออกมาก็ขาตรงแล้วก็ขาใหญ่
สวยมาก โอ้แล้วก็เป็นแคระด้วย
จะเป็นแคระด้วยใช่ครับใช่ครับ
โอ้ ที่ขาโก่งๆเนี่ยนะครับพี่นำเข้ามาใช่ไหมพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับพวกนี้นำเข้ามาตัวนี้ได้มาจากระยองครับ
ครับผม
ตัวนี้ชื่อผัดไทย
โอ้
ได้มาจากระยอง
ได้มาจากระยองนะครับ
อ่าตัวนั้นจียอนครับ
ครับ
จียอนตัวนั้นได้มาจากหนองบัวลำพู
ที่ที่เขาขาโก่งนี่น่าจะเป็นที่ทำเลือดชิดไหมพี่
เออมันก็เป็นกรรมพันธุ์ของเขาอะ
อ๋อ
เพราะว่าเราสังเกตว่าคนแคระ
ครับ
คนแคระเราก็มักจะขาโก่งเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะฮะแต่บางคนก็ขาตรงนะ
ครับ
ขาตรงก็มีขาโก่งก็มี
ครับ
ควายก็เหมือนกันครับบางตัวก็ขาตรงบางตัวก็ขาโก่ง
อืม แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ว่าเป็นที่ทำเลือดชิดใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อ๋อครับผมพี่ครับนี่ก็เป็นหน้าร้านนะพี่เนาะ
ไม่ไม่ ครับผม
อ่าเป็นร้านของพี่หมอเองเนาะ
ครับผมครับอันนี้เปิดไว้ลูกสาวเขาเป็นคนดำเนินการครับ
ครับ ครับผม
ครับก็คือเราใช้ชื่อว่ากาแฟบ้านควายแคระ
ครับผม
ก็โลโก้เราก็ใช้โลโก้ของข้าวเหนียวแหละครับ
พื้นที่ อ๋อเป็นรูปเจ้าข้าวเหนียวนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นลูกของข้าวเหนียวอีกตัวหนึ่งชื่อว่าข้าวหมากนะครับ
ครับผม อ๋อน้องข้าวหมาก
เป็นเพศเมีย
ครับผม
นะครับแล้วก็
ที่เก็บไว้นะพี่เนาะ
ตัวนี้เก็บไว้ไม่ได้ขาย
ครับผม
นะครับ เราเก็บไว้โชว์ตอนนี้สี่ตัวข้างหน้า
ครับ
นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่ารักอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม น่ารักมากนะพี่ตัวนี้เนาะที่เก็บ
ตัวนี้ก็ตั้งท้องด้วยด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
ตั้งท้องแล้วนะพี่เนาะ
ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
ใส่พ่อไหนครับนี่
ตัวนี้ตัวนี้เราทำอินบรีด ก็คือเราทดลองเอาข้าวเหนียวใส่
อ๋อทดลองเอาข้าวเหนียวใส่ดู
อ่าใช่เพื่อที่ใช้ออกมาเป็นเผือกแล้วก็ตัวเล็กลง
เลือดชิด
อ่านั่นคือเป็นจินตนาการของเรานะครับ
ครับครับ
แต่ว่าเขาจะออกมายังไงก็เดี๋ยวต้องก็ดูอีกเรื่องนึง <laughs> อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ามันต้องมาติดตามอีกทีนะพี่เนาะ ครับผมร้านร้านเราที่ตั้งอยู่ตรงไหนพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามครับ
ก็เอ่อตรงนี้เราตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับเอ่อถนนที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นถนนหน้าร้านก็คือ
ครับผม ครับ
ถ้าเราไปเส้นนี้นะครับ อีกสองกิโลนะครับ ถึงตลาดอำเภอเชียงยืน
อ๋อครับทางเข้าเชียงยืนนะพี่เนาะ
นะ อ่าใช่ครับอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ที่มาจากกันทรวิชัยไหม
ใช่ครับ แต่ถ้าเราไปนี้ก็คือไปกันทรวิชัยไปสารคามแล้วไปโกสุมได้
อ๋อได้
อ่าเส้นนี้ใช่ครับ
ครับผมพื้นที่ตั้งนะครับ
ถ้าเรามาจากทางสารคามนี้ก็อีกสองกิโลครับอยู่อยู่อยู่ซ้ายมือนะครับ อีกสองกิโลก็ถึงเชียงยืน
ครับ ครับพี่น้องครับท่านใด
ถ้าเรามาจากเชียงยืนก็อยู่ขวามือครับสองกิโล
ครับผมท่านใดที่แวะเวียนมาได้ครับพี่น้องเด้อนะครับฝากนะครับแวะนะครับร้านอ่ากาแฟนะครับบ้านควายแคระนะครับของพี่หมอเพิ่นนะครับผมอยู่ทั้งอ่าถ้ามาเฮาเฮามาจากอ่าอำเภอกันทรวิชัยนะพี่เนาะ
ครับผม ครับ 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 ครับ
ถ้ามาจากกันทรวิชัยนะครับก็คือก่อนเข้าอ่าเชียงยืนนะครับสองกิโลอ่าซ้ายอยู่ซ้ายมือนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมอันนี้ก็ฝากนะครับพี่น้องเด้อนะครับท่านใดที่แวะเข้ามานะครับพี่น้องแวะผ่านมานะครับแวะมาชมแวะมาชมควายแคระเนาะนะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
อยู่หน้าร้านเราก็มีอ่า
ครับ มีมีกาแฟมีอาหารนะครับ
ครับ ครับผม
รูปกับควายแล้ว
อ่า
มีจุด
ครับ
กินที่เราถ่าย
ครับครับครับแวะแวะเวียนมาเยี่ยมชมเนาะพี่เนาะ
ขอเชิญ ครับผม ครับผม
ครับผมยังไงคลิปนี้เนาะก็
ครับ
ผมต้องขอขอบคุณพี่หมอเนาะพี่หมอเนาะ
ครับผม
ครับที่อ่าเสียสละเวลาเนาะให้ผมมาทำรายการวันนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ